สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วิ่งครั้งเดียวเอามาเล่าแล้วจะรู้เรื่องหรอ มั่วหรือเปล่า อวยรองเท้าคุณได้มา ซื้อนะฮะ มนุษย์ตะขาบก็ยังเป็นคนซื้อรองเท้าทั่วไปเหมือนเดิม ผมไม่ได้เป็น ซี อี โอ ที่ไหนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยแหละนะ บางคู่อาจจะมีเขาส่งมาบ้างนะครับ แต่เราว่ากันตามตรง เราไม่มีการอวยเกินจริงนะ ไม่มีการเล่าเกินจริง และไม่มีการมั่ว feel รองเท้านะครับ รองเท้าทุกคู่ไม่มี feel เหมือนกันแน่นอนนะฮะไม่งั้นเขาจะออกมาทำไมซื้อคู่เดียวก็พอแล้วนะ ถ้ามันต่างกันแค่หน้าตา Nike Vomero Premium Air Zoom Zoom X Air Zoom คือนี่นะครับก้อน Air นะครับ Zoom X คือโฟมสีขาวทั้งก้อนนี้ สูง ห้าสิบแปด ใส่แล้วสูงรู้สึกโปร่งขึ้นมาทันทีนะ การล็อกเท้าดี ล็อกดี ระบายดีไม่มีปัญหานะครับ แต่อย่างที่บอกเน้นเสมอยิ่งเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูง คุณยิ่งควรมัด runner loop รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร คนอยากได้ของแปลกจบละ ไม่ใช่ มันมากกว่านั้น ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรแบบทั่วๆไป คือเป็น sneaker ทั่วไปแล้วเอามาวิ่งได้นิดหน่อย เพราะว่า sneaker จริงๆก็สามารถวิ่งได้ ผมมาตกใจตรงที่ว่าคุณเบนจอห์นสันเขาไปวิ่งสองชั่วโมงสี่สิบหก พูดบ่อยนิดนึงนะกับรองเท้าคู่นี้ ก็แอบตกใจนะ พอลองเดินตอนแรกก็รู้สึกนุ่มนะ มันนุ่มแปลกๆ มันยุบไม่เหมือน Invincible ซึ่งยุบมากกว่านี้ แล้วก็เด้ง รู้สึกยุบเด้งเร็วนะครับ แล้วก็ไม่เร็วไม่เร็ว ยุบเด้ง แล้วก็มีความโคลงเคลง เจ้านี่ความโคลงเคลงน้อยกว่า เหมือนจะโคลงแต่ไม่โคลง เพราะว่าฐานมันก็กว้างเหมือนกัน แต่ Invin ฐานก็กว้างแต่มันโคลงกว่านะ มันจะแบบเหมือนพลิกไปพลิกมาได้หน่อยๆ มันมีความนุ่มมากสำหรับ Invin คนก็เลยชอบกันนะ อันนี้นุ่มสบาย ไม่รู้สึกถึงพื้นนะครับ จริงๆ ไม่รู้สึกถึงพื้นเลย ไม่รู้สึกว่าเหยียบพื้นอยู่อะไรอยู่ ข้อควรระวังนิดหนึ่ง แม้ว่าเขาจะทำมาค่อนข้างหนา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดมาทำไม แต่จริงๆแล้วน่าจะเพื่อให้แอร์มันให้ตัวได้นะครับ แล้วก็เพื่อลดน้ำหนัก กรุณาอย่าไปวิ่งที่ที่มันมีหินก้อนโตๆนะอย่าใช้รองเท้าผิดประเภทขนาดนั้น พื้นเรียบ นะพื้นปูนพื้น ซีเมนต์ คอนกรีต พื้นยางมะตอยที่เป็นแบบทั่วไปอ่ะวิ่งไปเถอะ แต่ถ้าเจอหินก้อนโตๆก็อย่าไปเหยียบไปคล่อมมันนะพยายามถ้ามันโตเกิน ประมาณว่าตีซะว่าครึ่งนิ้วก้อยเนี่ย นะหลบมันหน่อยก็ดีเผื่อมันมาโดนตรงนี้แล้วแอร์แตกมันจะไม่คุ้มนะ ล็อกเท้า มัด runner loop แล้วโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร วิ่งแล้วตัวหนังสือไม่หายนะ Vomero ไม่หายนะแล้วก็ ระบายอากาศดีกว่าที่คิดวิ่งเสร็จจริงๆแห้งนะเกือบจะไม่ต้องซักแล้ว แต่พอดีมัวแต่ยืนโม้กับเพื่อนเหงื่อค่อยๆไหลลงมาสะสม จากถุงเท้าจากกางเกงลงมาเรื่อยๆก็รองเท้าเปียกก็เลยซักไปแล้วนะจะดูสะอาดเป็นพิเศษ เดินสักพักหนึ่งก็จะชินรองเท้าไม่หัวปักเกินไปเดินง่ายนะครับมีความสบายมีความมั่นคงมันนุ่มมันยุบแต่มันไม่ยวบแล้วมันก็มีแรงคืนทันทีมันพอรองเท้ามันกำลังจะยวบกำลังจะถึงคำว่ายวบ แอร์มันดันออกป้องป้องโฟมก็ดันด้วยนะ <coughs> โฟมเขาเด้งดีแล้วก็แอร์เขาก็เด้งด้วยปึ้งปึ้ง นะมันเหมือนมีคนช่วยยกเท้าตลอดน้ำหนักสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยแปดสิบเนี่ยรู้สึกเบาไปเลยอารมณ์มันเหมือนพวก อาร์ บี นั่นแหละ Fast อาร์ บี ที่หนักประมาณเนี้ย มันก็ไม่รู้สึกสึกหนักเช่นกันเพราะว่าอะไหล่มันเยอะหรือแม้จะเป็น Prime เอ็กซ์ สอง Prime เอ็กซ์ สาม อะไรรองเท้าที่ใหญ่ๆหนักๆแต่ใส่อะไรมาเยอะๆแบบเนี้ยมันช่วยยกรองเท้าได้นะก็จะรู้สึก เบาไม่รู้สึกถึงน้ำหนักที่มากมายแล้วคู่เนี้ย <coughs> เหมือนกับว่าเขา ทำน้ำหนักมาอยู่ด้านบนเยอะเวลาถือ มันไม่ถ่วงล่างมากนะมันไม่ได้เบาหวิวแต่มันถ้าเทียบกับหน้าตาน้ำหน้าตาขนาดและ น้ำหนักที่ชั่งบนตาชั่งแล้วผมว่ามันเบากว่าที่คิด นะ ลองจ็อกแรกๆโอ้โหสบายแท้ ลง กิ้ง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 เต็มเท้าอ่ะลงส้นกิ้งเท้ารองเท้ากลิ้งสบายนะเพราะว่าเนี่ยมันมี ความตึงพอสมควรรองเท้าไม่ได้งอได้เยอะพอรองเท้ามันงอไม่ได้เยอะมันก็จะแบบ มันขืนมันไม่ขืนเท้านะแต่มันดึงฟึบ กลิ้ง ไหลไปเรื่อยๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับมีความเด้งลงส้นเนี่ยมันเด้งทั้งโฟมทั้งแอร์ส่งบึ้ง แล้วก็กลิ้งเท้าไปเบาๆมีความสุข ลงเท้า เท้าแบเต็มเลย <coughs> นะครับแล้วก็ พอ วิ่งจริงวิ่ง easy วิ่งจ็อกกิ้งก่อนแล้วกัน jogging pace เจ็ด สบาย chill เต็มเท้ามั่นคงนะลงยิ่งลงเต็ม จะยิ่งรู้สึกมีความสุขมากกว่าลงส้นซะอีกนะครับลงเต็มปุ๊บมาแบบมันได้เหยียบเราเสียตังค์ ไปแล้วใช่ไหมเราได้เหยียบไอ้นี่สองก้อนพร้อมกันอะบึ้ง บึ้ง มันไม่ได้ดึงขนาด Prime X อะไรเงี้ยนะแต่แบบมันเป็นความดึงที่แบบสนุกความดึงที่ดีความดึงที่พอใจเลยอะแบบมันพอแล้วอะมันไม่มันไม่เกินคือมันควบคุมง่ายว่างั้นเถอะสำหรับเจ้าเนี่ยควบคุมง่ายกว่าที่คิดทีนี้ พอเร็วกว่าเจ็ดก็คือสักหกครึ่งวิ่งดีไหม ยิ่งหกครึ่งกลายเป็นว่าเรายิ่งก้าวเต็ม เรายิ่งลงแรงเต็มเท้าปึ้ง รองเท้ายิ่งเด้ง เด้งเด้งจริงๆเด้งนะมันเด้งแบบ เด้งเด้ง เด้ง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 ดึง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 อ่ะ เด้งส่งส่งส่ง โอ้ยสบายวิ่งไปไม่มีการซอยเท้านะวิ่งแบบซอยเท้าไม่สนุก นิดหนึ่งถ้าวิ่งซอยเท้าแตะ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 ผมว่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ถ้าลงแค่ข้างหน้าแล้วส่งออกเลยแบบเนี้ยรองเท้าไปได้ เป็นอะไรที่ ขอหยาบหน่อยโคตรขัดแย้งกับหน้าตาแบบนี้หน้าตาใหญ่ๆเบอะเบอะแบบนี้นะครับคือมันดันแบบ มันไปแบบ ผมรู้สึกถึง Pegasus สี่สิบเอ็ดหรือ Vomero สิบแปดคือเป็นรองเท้าที่แบบไหลแล้ว คือผมก็งงกับ Nike นะ Pegasus อย่าง Pegasus เนี่ยยังพอเข้าใจว่ารูปร่างมันค่อนข้างเพรียวแม้ว่าน้ำหนักจะเยอะ Pegasus สี่สิบเอ็ดน้ำหนักสามร้อย สิบกว่ากรัมไม่ใช่เบาเลยนะเป็น daily ที่บางไม่ไม่หนามากแต่น้ำหนักเยอะ แต่วิ่งแล้วคล่องตัวคือ drop มันเยอะคู่นี้ drop สิบ Pegasus ก็ drop แปดหรือ drop สิบนะแล้วในขณะที่ Vomero สิบแปดก็เป็น drop แปดหรือสิบเช่นกันมันมันไหลอ่ะมัน มันเหมือนรองเท้ามันบังคับให้ลงป้าบอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมจะออกเลยแล้วรองเท้ามันส่งออกได้ด้วยอย่าง Pegasus เนี่ยมันมี Air Zoom ก้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้มันก็จะยุบแล้วก็ส่งออกนะในขณะที่ Vomero Plus ก็จะเป็น แล้วก็เป็นโฟมสองแบบมันก็จะไหลๆแบบเร่งเร้าอ่ะอันนี้ก็คือรองเท้าคู่ขนาดนี้แต่มันก็แบบทำให้ไปได้เร็วนะไม่มีความอึดอัดยืดยาดแต่อย่างใด วิ่ง pace หก easy สำหรับผม นะตึงๆ easy แบบตึงๆละขึ้นโซนสามละโซนสองปลายโซนสามต้น สบายกลิ้งนิ่งเด้งมีความสุข ทีนี้ ดับข้อสงสัยอยากลอง วิ่ง pace ห้าถ้วน วิ่งได้ไหม วิ่ง pace ห้าถ้วน <coughs> ความลับที่มันเก็บไว้มันเผยออกมาเต็มๆแล้วเพราะว่ามันใช้แรงค่อนข้างเยอะมันคือโซนสามปลายปลายโซนสี่ต้นๆละ ปึ้งพอเราเหยียบเต็มแรงรองเท้ามันแสดงประสิทธิภาพออกมาเต็มที่เลย แอร์กับโฟมที่หนามาก มันปึ้ง ออก ก้าวยาวมาก ปั๊บ ปั๊บไม่ต้องเร่งนะควงขา กระโดดเหยียบ แล้วมันก็จะทำหน้าที่ของมันออกไปเต็มๆนะครับก้าวสบายมีความสุขวิ่งได้นิ่งนะวิ่งได้สี่ร้อยด้วยเพจห้านะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่สี่ร้อยด้วยเพจห้าแล้วก็ต่อด้วยมีหนึ่งกิโลเพจประมาณห้าครึ่งหรือห้าสี่ศูนย์สำหรับรองเท้าแบบนี้ผมว่าถือว่าเหลือเกินจะพอนะก็เลยหายสงสัยว่าทำไมเขาเอาไปวิ่งมาราธอนได้เวลาแบบนั้นมาหนึ่งคือเขาแข็งแรงสองคือรองเท้ามันไปได้มากกว่า หน้าตาที่คุณคิดว่ามันเป็น ผมว่าเออมันรองเท้ามันบางคนบอกเหมือนโรลเลอร์เบดแต่ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่ามันเหมือนของหลานสาวที่มันเป็นรองเท้าที่มันมีกดปุ่มตรงเนี้ยแล้วมันมีล้องอกออกมา แล้วก็ไถฟืบยกไถไปอย่างเงี้ยอารมณ์มันเหมือนนั้นเลยคือเราเห็นแบบนั้นแต่แบบ วิ่งจริงมันคือรองเท้าวิ่งอ่ะมันหน้าตาโคตร sneaker แต่มันเป็นรองเท้า วิ่งได้จริงจังนะใครอยากได้ความมั่นคงความแปลกนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะวิ่ง สุดๆวิ่งเร็วๆอยากได้ความสบายนะการรองรับที่ดีสุดๆความเด้งที่สนุกสนานนะ มันไม่ได้เด้งสุดๆเหมือนรองเท้า super shoe นะแต่มันไม่ใช่รองเท้าที่เด้งป้องเป้งป้องเป้งควบคุมไม่ได้แบบ Invincible มันควบคุมง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วยิ่งกระทืบก็ยิ่งสู้ก็ยิ่งมัน ที่สำคัญพอมันมีแบบนี้คุณไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่าคุณจะกดสูตรหรือเปล่าลงเต็มเท้าป้าบ ออกป้าบออกแน่นอนสำหรับ Vomero Premium เป็นอะไรที่ถูกใจจนรู้สึกว่า อยากไปลองของที่ราคาถูกกว่าสองร้อยนั่นก็คือ Pegasus Premium ที่เป็น โฟมเต็มยาวแบบเนี้ยอยากลองเหมือนกันละเห็นเขาว่า แต่มันคนคนละ feel นะเพราะว่าโฟมรู้สึกจะไม่เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนั้นคือพยายามไม่ดู ตอนแรกอะว่าจะไม่ซื้อพวกพรีเมียมอะไรแบบนี้เพราะคิดว่ามันเป็น พูดจริงๆคือคิดว่าเป็นของหลอกเด็ก อืม แต่มัน ไม่ใช่มันดันใช้ได้จริงทั้งๆที่หน้าตามันดูใช้ไม่ได้จริง เป็นอะไรที่ประหลาดใจนะแล้วก็ถือว่าเป็น sneaker คู่แรกก็ได้มั้งสำหรับผมกับ Nike นะแบบออกทรง Nike เดี๋ยวทีนี้เรามาตรวจความเรียบร้อยรองเท้านิดนึงว่า มันมีอะไร หลุดมั่งหรือเปล่า รอด ผมยังรอดอยู่ ยังไม่มีอาการ แบะ หลุด อ้าอะไรนะ ก็ ซื้อกับ Nike โดยตรงก็ เคลมได้นะภายใน สอง ปีจากวันผลิตจากวันผลิตนะหรือ หนึ่ง ปีจากวันซื้อ ขอให้เก็บหลักฐานไว้ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปวิ่งต่อ แต่ถือว่าเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์สนุกภูมิใจ ไม่รู้สึกว่าเงินหล่นแม้แต่น้อยนะฮะกับราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทคู่นี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะความรู้สึก ของคนอ้วนๆ คนหนึ่งที่ชอบวิ่งนะครับวิ่งหนีความตายมา แล้วก็มาลองวิ่งเปลี่ยนรองเท้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นล้วนๆล้วนๆจริงๆเลยนะ ผมชอบ แล้วก็ผมชอบซื้อรองเท้าเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เป็นมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เพิ่งเป็นนะตอนนี้แต่อย่างใดนะ ก็แบบ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ